พอเริ่มกินนะคะก็เริ่มเพิ่มจากหนึ่งออนสองออนสามออนจนไปสูงสุดเนี่ยค่ะอยู่ที่ประมาณแปดออน ชื่อศศินะคะมีลูกสองคนตอนที่คลอดใหม่ๆอ่ะน้ำนมน้อยไม่พอกินต้องเสริมด้วยนมผงตลอดเลยเราก็ไม่อยากให้ลูกกินนมผงก็ไปหาข้อมูลมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่ช่วยเสริมน้ำนมตอนนั้นก็มีดื่มชาค่ะเป็นชาชงมันเห็นการเปลี่ยนแปลงน้อยอ่ะไปคุยกับเพื่อนที่เพิ่งคลอดลูกเหมือนกันเขาก็แนะนำแบรนด์ Jessiemum เขาก็บอกว่ามันจะทำให้นมมาคัดเร็วขึ้นก็เลยหาข้อมูลแล้วก็ซื้อมาทานพอเริ่มกินนะคะก็เริ่มเพิ่มจากหนึ่งออนไปเป็นสองออนสามออนจนไปสูงสุดเนี่ยค่ะอยู่ที่ประมาณแปดออนคือเหมือนไม่ต้องใช้เวลาทดลองอะกินแล้วมันเห็นผลเลยนะตั้งแต่แค่ครั้งสองครั้งแรกอยากเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่มือใหม่ทุกคนนะคะที่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องน้ำนมน้ำนมน้อยน้ำนมไม่พอให้ลูกกินอยากให้ลองเปิดใจลองทาน Jessiemum สามารถเพิ่มน้ำนมได้จริงๆค่ะ